จะเบิกรถเก็บรถพาวรถเข็นรถทำยังไง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ที่เบิกรถจะต้องเบิกที่ garage นะคะ มันจะมีสัญลักษณ์บอก ส่วน garage มีที่ไหนบ้างจะอยู่ในแผนที่นะคะ จะเป็นสีๆแบบนี้ เดินเข้าไปตรงรูปรถสีเขียวแล้วกด E ค่ะ เลือกรถที่จะเบิกแล้วกด Enter ค่ะ ก็จะได้รถไปขับแล้วค่ะ การเก็บรถนะคะ ที่เก็บจะอยู่ใกล้ๆที่เบิก ขับรถเข้าไปแล้วกดตัว E ค่ะ การเปิดท้ายรถนะคะ มายืนข้างๆรถแล้วกดตัว L ค่ะ ท้ายรถสามารถเก็บของได้นะคะ ส่วนการพาวรถนะคะ ดูในแผนที่ว่าอยู่ตรงไหน ดูทางขวามือนะคะ จะเขียนว่าประกันรถพาวรถหรือจุดพาว แนะนำว่าให้หาคนไปส่งพาวนะคะ สัญลักษณ์จะเป็นแบบนี้ กดตัว E เหมือนเดิมค่ะ แล้วเลือกรถที่จะพาว ส่วนถ้ารถพังนะคะ ให้เรียกช่างค่ะ ถ้าประเทศนั้นมีช่าง เอามือถือขึ้นมากดไปที่ข้อความ ส่งข้อความ และหาคำว่า mechanic ค่ะ คลิกขวาแล้วส่ง GPS ค่ะ หรือจะซื้อกล่องซ่อมกับช่างตุนไว้ก็ได้นะคะ อาจจะแพงขึ้นมาหน่อยแต่ไม่ต้องเสียเวลารอช่างค่ะ การเข็นรถนะคะใช้ Shift E หรือ Shift G ที่นี่ใช้ Shift G นะคะ ไปที่หลังรถหรือหน้ารถแล้วกด 2 ปุ่มนั้นค้างไว้ค่ะ ส่วนที่นี่สามารถเปิดเพลงบนรถได้ด้วยนะคะ ขึ้นไปบนรถแล้วกดตัว U แล้วก็คัดลอกลิงก์มาได้เลยค่ะ เพลงก็จะอยู่บนรถเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ จะเล่นประเทศไหนให้หาห้องแนะนำปุ่มนะคะ เพราะแต่ละประเทศจะกดไม่เหมือนกัน สุดท้ายนี้ขับขี่ปลอดภัยนะคะ อย่าขับเร็วเกินไปนะ ไม่ได้เป็นอะไรแต่เป็นห่วงจุ๊บมั่ว